สวัสดีครับ วันนี้จะพามา อัปเดตนะครับต้นไม้ที่ ถูกไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้เข้าสวนมาตอน วันอาทิตย์ที่ 12 นะครับมิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตว่ามันเป็นยังไงนะครับอัตราการรอดนะครับของเขา เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะครับ นี่ครับ เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะเป็นพวก ไม้แดงนะครับจะแตกยอดมาใหม่นะครับ แตกยอดมาใหม่เยอะนะครับเกือบทุกต้นนะครับ แล้วก็พวกยางนาที่ต้นที่ประมาณนี้นะครับต้นที่สูงๆแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่มานะครับ บนเนี่ยเห็นไหมครับ ไม้แดงนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนในด้านในนะครับขอบบ่อนะครับ พวกยางนาพวกไม้แดงบางต้นก็ตายนะครับต้นนี้ต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆก็ตายหมดนะครับ ก็จะมีบางต้นนะครับที่รอด นะครับที่เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ นะครับ ส่วนพวกยางนา ถ้าต้นใหญ่ๆประมาณนี้ก็จะรอดนะครับ พวกไม้แดงนะครับพวกนี้ส่วน พวกต้นเล็กๆนะครับอย่างพวกยางวาดยางกล่องนะครับที่อยู่ ประมาณนี้ต้นประมาณนี้ก็จะตายหมดไม่เหลือนะครับ ไม้แดง นะครับ ไฟก็จะไหม้ลามไปถึงบริเวณนู้นนะครับ ต้นไม้ เปอร์เซ็นต์การรอดก็จะเป็นพวกไม้แดงจะส่วนมากนะครับ ส่วนพวกต้นที่โตๆประมาณนี้ บางต้นก็ตายนะครับพวกเทพา แต่พวกสักก็เห็นแตกยอดทยอยแตกยอดออกมาบ้างนะครับแต่เขาไม่เยอะ ครับพวกต้นเล็กๆเงี้ยเขาก็จะแตกยอดมาอย่างสักนะครับโซนใน เขาก็จะแตกยอดมาใหม่ครับเขาน่าจะรอดครับ ส่วนโซนด้านนอกก็จะตายเยอะนะครับพวกต้นใหญ่ๆสูงๆ เขาน่าจะชะงักไปนานนะครับยังไม่เห็น การแตกยอดมาใหม่นะครับแล้วพวกประดู่พวกเนี้ยเขาก็มีแตกยอดมาบ้าง พามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ประดู่นะครับประดู่ นะครับ เขาก็แตกยอดมาใหม่ พวกเทพาต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ ยังเงียบๆทรงเงียบอยู่ ส่วนมหาดต้นนี้ นะครับมหาดต้นนี้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ต้นโตแล้ว นะครับส่วนพวกสัก ต้นเล็กๆนะผมก็ทยอยปลูกแซมบ้างนะครับ พวกปาโลซันโตสเก่านะครับต้นที่เก่าๆขี้เหร่เขาก็เอา สวัสดีครับ